สภาพอากาศวันนี้ 4 ภาคฝนตกหนัก พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 6 ตุลาคม ปี 2563 ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย มีกำลังปานกลาง ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ส่วนใหญ่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ขอให้ประชาชนในพื้นที่ที่อยู่อาศัยในบริเวณเสี่ยงภัย บริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสมไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทยตอนบน มีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และควรหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อันหนึ่ง พายุระดับหนึ่งหรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุระดับ 2 หรือพายุดีเปรสชัน คาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนใต้ในช่วงของวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2563 หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกลงสู่บริเวณอ่าวไทยตอนบน ในวันที่ 8 ตุลาคม ปี 2563 โดยจะมีผลกระทบต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ ช่วงวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 ตุลาคม ปี 2563 สำหรับเรื่องฝุ่นละอองขนาดเล็ก เนื่องจากขณะนี้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง ดังนั้นสภาพอากาศไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อการสะสมของฝุ่นละอองหรือหมอกควัน พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ไปกันที่ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 องศาถึง 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร นครปฐม สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรี และอ่างทอง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 องศาถึง 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระยอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็มสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ